สวัสดีค่ะพบกับชมพู่ในช่อง Hopeful นะคะวันนี้ผู้นะคะก็จะมาสอนทำเล็บเจลนะคะแต่ว่าวันนี้ที่เราจะทำเนี่ยคือเป็นสีพื้นๆธรรมดาเนาะเดี๋ยวผู้จะเอาลิงก์ไว้ให้ข้างบนนะคะเป็นการทำเล็บลายคริสต์มาสที่ผ่านมาใช่ไหมเราก็จะมีการทำลายไปแล้ววันนี้เราก็จะมาสอนทำแบบเรียบๆธรรมดาฉบับทำด้วยตัวเองฉบับง่ายๆนะคะเพื่อนๆสามารถทำด้วยตัวเองตามได้เลยเชื่อว่าแบบพอดูคลิปนี้เสร็จแล้วอ่ะเพื่อนๆสามารถทำตามผู้ได้เลยแบบง่ายๆนะคะเพราะว่าวันนี้ ขั้นตอนการทำก็คือง่ายจะสอนทั้งวิธีทำเทคนิคเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะที่เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปทำได้เลยด้วยตัวเองที่บ้านอย่างที่ผู้บอกนะคะช่วงนี้เราก็จะได้ทำแบบ อะไรด้วยตัวเองเยอะมากเพราะด้วยสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะขออ้างอิงนิดนึงนะคะเพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันทำให้เราไม่สามารถที่จะไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติได้จะเข้าร้าน ทำเล็บทำผมมันก็ ยากนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากสวยเพราะฉะนั้นก็ทำด้วยตัวเองก็ได้นะคะวันนี้ที่สอนก็เป็นฉบับง่ายนะคะเพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าเล็บก่อนทำยังไงคือวันนี้เล็บสั้นนะคะเล็บสั้น ลายอะไรก็ได้ได้อยู่แหละถ้าเล็บสั้นทำลายน่ารักน่ารักก็ได้แต่วันนี้ผู้เลือกที่จะทำแบบเป็นลายแบบเรียบๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ โทษทีนะคะผู้ลืมบอกนะคะสีที่ผู้เลือกทำวันนี้เป็นสี ตัวนี้ค่ะของวานิลล่านะคะตอนนี้ผู้ ชอบมากๆเพราะว่าเนื้อสีเขาเข้มข้นจริงๆตัวนี้เขาสามารถทาได้ทั้งทาเลยแล้วก็ paint ได้ด้วยนะคะสีเขามีความแบบ เนื้อเนื้อมันทาง่ายมากๆถึงเราจะทาไม่เก่งใช่ไหมตัวนี้มันก็คือช่วยแบบเหมือนแบบเกลี่ยง่าย smooth เนื้อหนาแน่นเม็ดอ่าเขาเรียกว่าเม็ดสีแน่นมากๆเลยนะคะก็อยู่ได้นานด้วยตัวนี้เป็นสีของวานิลล่าเนาะ ขวดก็น่ารักเนาะขวดนี้อยู่ประมาณกี่บาทนะสองร้อยกว่าบาทสองร้อยเก้าสิบสีเขาค่อนข้างแพงนะแต่ว่า โดยหมายถึงว่าอ้างอิงความแพงจากแบรนด์ต่างๆที่ผู้เคยซื้อมาหลายๆยี่ห้อยี่ห้อนี้ก็คือราคาค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าก็ก็สวยเดี๋ยวให้ดูเนื้อสีข้างใน นี่สีแดง เป็นสีแดงกากเพชรนะคะที่เราจะทาวันนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
เล็บก่อนทำของเรานะคะ เราก็เตรียมหน้าเล็บให้เรียบร้อยนะคะ เริ่มจากการที่เราตะไบเล็บนะคะ ผู้ใช้ของ Salon Secret นะคะ หนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ จะเป็นความหยาบของตะไบนั่นเองค่ะ ตะไบให้ครบทั้ง สิบ นิ้วเนาะ พยายามตะไบให้ทั่วเล็บนะคะ พยายามตะไบเบาๆเบาๆตะไบเรื่อยๆนะคะ ให้เล็บเนี่ยขจัดความมันออกไปนะคะนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้นะคะบล็อกขาวของเรานั่นเองนะคะ มาตะไบทับนะคะ ให้มันมีความเรียบเนียนเนาะ เพราะว่าตะไบตัว ที่แล้วนะคะ ที่เราได้ตะไบไปของ Salon Secret เนี่ยมันจะมีความหยาบมากๆนะคะทำให้หน้าเล็บเรานะคะจะเป็นขุยเวลาเราทาเล็บไปมันจะไม่เรียบ เราก็จะใช้ตัวบล็อกค่ะตัวนี้นะคะ ช่วยในการทำให้หน้าเล็บเราเรียบนั่นเองค่ะ แล้วก็ปัดๆนะคะ เศษฝุ่นออกนะคะ ก็จะได้เนื้อเล็บประมาณนี้ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงเป็นตัว Bond Age ของตัวนี้นั่นเองนะคะ ทาให้ครบ สิบ นิ้วนะคะ Bond Age นะคะ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของกันความชื้นขจัดเชื้อรานะคะ เวลาเราทาเล็บเจลเนาะ มันจะอยู่ได้นานตัวนี้รองพื้นไว้ก่อนนะคะ กันหน้าเล็บเหลือง ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทาตัว primer นะคะ ตัวที่สอง ตัวนี้คือพระเอกของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้ช่วยทำให้เล็บของเรานะคะ ยึดติดอยู่กับสีน้ำน้ำยาทาเล็บของเราหรือสีทาเล็บนะคะ ให้นานยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้ก็ทาให้ครบ สิบ นิ้วเช่นกันนะคะ ต่อไปเราจะมาทาตัว base coat กันนะคะ ทาให้ครบ สิบ นิ้วเช่นกันนะคะ เวลาอบอยู่ที่ สามสิบ วิ พอทำข้างซ้ายเสร็จนะคะ เราก็มาทำข้างขวาต่อกันค่ะ ครบแล้วเราก็จะอบด้วยเครื่องอบในเวลา สามสิบ วิเช่นกันค่ะ หลังจากทา base coat นะคะ เราก็มาทาสีของวานิลล่านะคะ สีที่ผู้เลือกใช้ก็คือสีแดงตัวนี้นั่นเองนะคะ เบอร์ หนึ่งห้าแปด ค่ะ เป็นสีแดงสดนะคะ ประกายเพชรกากเพชรนิดหน่อยนะคะ เราก็ทาให้ครบทั้งหมดนะคะ สิบ นิ้วเลยไล่จาก ทา นิ้วด้านซ้ายก่อนนะคะ เราก็ทาไปเรื่อยๆนะคะ พยายามทาให้ไม่ต้องหนามากเนาะ เว้นนะคะ ตรงโคนเล็บนะคะ ไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เส้นผมนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันชิดโคนนะคะ ถ้าชิดโคนเกินไปเนี่ยมันจะร่อนนะคะ มันจะทำให้ ร่อนเร็วนั่นเองนะคะ พอเราทาครบทั้ง ห้า นิ้วแล้วนะคะ เราก็เข้าเครื่องอบเหมือนเดิมค่ะ ผู้จะใช้เวลาอบทั้งหมด หกสิบ วินาทีนะคะ พออบครบเสร็จ หกสิบ วิในรอบแรกนะคะ เราก็จะมาทารอบที่สองกันนะคะ ค่อยๆทานะคะ ทาบางๆเนาะ ถ้าทาหนามากเกินนะคะ สีมันจะแบบว่า อบไม่แห้ง มันจะทำให้ร่อนเร็วนะคะ แล้วก็ถ้ามันมีเลอะตรงไหนเราก็ใช้มือนะคะ กรีดออกเกลี่ยออกนะคะ ก่อนที่จะเอาเข้าไปอบหลังจากนั้นนะคะ รอบที่สองผู้ก็จะใช้เวลาอบอีกประมาณ หกสิบ วินาทีค่ะ พอเราทาข้างแรกเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทาข้างขวาของเรา กันบ้างนะคะ ข้างนี้ผู้ก็จะไม่ค่อยถนัดนิดนึงเนาะ เพราะปกติผู้จะถนัดมือขวา พอมือขวาจะทำข้างซ้ายอะถนัด แต่ถ้าข้างซ้ายมาทำมือขวาก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ เราก็จะ ค่อยๆทาอย่างช้าๆนะคะ ค่อยๆทาทีละนิดทีละนิด ทาบางๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆทาให้ครบทั้งหมด ห้า นิ้วนะคะ พอเราทาครบ ห้า นิ้วนะคะ ผู้ก็จะอบเหมือนเดิมค่ะ หกสิบ วินาทีนะคะ ครั้งแรกก็อบ หกสิบ วินะคะ พออบเสร็จนะคะ เราก็จะมาทาซ้ำรอบที่สองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทาให้ครบทั้งหมด ห้า นิ้วเช่นเดิมนะคะ ค่อยๆทาบางๆ ทีละนิ้ว ทีละนิ้ว ทีละนิ้วนะคะ ถ้ามันเลอะตรงไหน หรือว่ามันโดนเนื้อเราตรงไหนนะคะ ให้เรากรีดออกก่อนอบนะคะ ทาครบทั้งหมด ห้า นิ้วแล้วก็อบเหมือนเดิมนะคะ รอบสองก็อบ หกสิบ วิเช่นกันค่ะ พอเราอบครบทั้งสองนิ้วนะคะ ทาทั้งสองรอบแล้วนะคะ ทั้งหมดเนี่ย หกสิบ วิสองรอบเนาะ เราก็จะมาทาตัว top coat กันนะคะ เป็นตัวใสๆตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ผู้ชอบมากๆเลย มันจะทำให้เล็บมันเงา นะคะ เคลือบไว้นะคะ ให้ครบ ห้า นิ้วเนาะ พอเราทานะคะ ทาไปเรื่อยๆ ทาไป ทาไปเรื่อยๆ ให้ครบ ห้า นิ้ว แล้วก็อบเช่นเดิมค่ะ ตัวนี้ผู้จะอบทั้งหมดเนี่ย เก้าสิบ วินาทีเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ พอเราทาข้างซ้ายเสร็จเราก็มาทาข้างขวาบ้างนะ เราก็ทา top coat เหมือนเดิมค่ะ ทาบางๆนะคะ เกลี่ยๆให้ทั่ว แล้วก็ปิดนะคะ ด้วย ด้วยปลายเนี่ย ปิดปิดที่หัวมันนะคะ วนไปวนมาเนาะ เพื่อที่จะให้มันติดได้ทนขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็อบเหมือนเดิมค่ะ เก้าสิบ วินะคะ หลังจากที่เราอบครบทั้งสองนิ้วนะคะ ตัว top coat เราก็มาทาตัว cuticle oil กันนะคะ ตัวนี้มันช่วย ทำให้แบบ fresh fresh เล็บ fresh นะคะ บำรุงนะคะ เราก็ทาที่โคนเล็บนั่นแหละ แล้วเราก็นวดนวดนวดนะคะ มันจะ บำรุงเล็บไปในตัวด้วย ทำให้เล็บเนี่ยแบบสมานด้วยนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูเล็บกันนะคะ ก็จะมีความแบบแดงๆนะคะ เงาเงา มีความกากเพชรเล็กน้อยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยพูดว่าคนขาวๆทาสีแดงมันก็ขึ้นมากเลย จากยิ่งขาวๆอยู่แล้วมันจะทำขับให้มือเรานะคะ ยิ่งขาวขึ้นไปอีกค่ะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ก็มีความแดงสดแบบนี้เลยค่ะ นี่เล็บสั้นๆทาแบบสีพื้นๆแบบนี้ปุ๊กก็ว่าก็สวยอยู่นะ มีความประกายฟุ้งฟิ้งเห็นไหมคะ ก็จะมีความแบบ สดๆเงาๆนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆค่ะ
อยู่ที่นี่หรือคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
เอาละค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะก็ได้ทำเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวผู้จะให้ดูนะคะนี
ดังนั้นสิ่งสุดท้ายท้ายสุด ถ้าคาใจอะไรเราว่าบทพิสูจน์คือการที่เขาพูดออกมาแล้ว
่
และนั่นแหละคือสิ่งที่ทุกคนน่าจะคิดออกว่ามันคืออะไร
มีความแดง ให้ดูใกล้ๆ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคำพูดของเขามันคือคำตอบแล้วนะใช่ไหมเชียร์
คือมันมันก็คือเป็นสิ่งที่สะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่าง ไปไปยังการหาข้อเท็จจริงนะจะเท็จหรือจะจริงอันเนี้ยคือสิ่งที่ฉันอยากฝากอย่างเดียวเลยคือ
ค่ะ ก็ได้แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะก็เป็นตัวสีแดงเนาะ
ขอให้กระบวนการยุติธรรมยุติธรรมจริงๆนะคะ
ก็มีความสดความสวยก็ประมาณนี้ค่ะ
สืบและโปร่งใสและพินิจพิเคราะห์หรือการเก็บหาอะไรทุกอย่างขอให้เรื่องนี้มันเกิดความยุติธรรมในเมื่อปาฏิหาริย์ตรงเนี้ย
ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดติดตาม กด Subscribe นะคะเพื่อไม่ให้พลาดนะคะ คลิปใหม่ๆของครูต่อๆไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย